สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้เราก็มีสวนทุเรียนอีกแปลงหนึ่งสวยๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จ ยี่สิบเก้า ไร่นะครับ โฉนดพร้อมโอนได้เลย พิกัดอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง มีต้นทุเรียนทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ต้น มีต้นทุเรียนทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ต้นทุเรียนรุ่นที่หนึ่งอายุ สอง ปี มี สองร้อยยี่สิบ ต้น และส่วนต้นทุเรียนรุ่นที่สองอายุ หนึ่ง ปี มี สองร้อย ต้นนะครับ ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้น เป็นสวนสำเร็จ ระบบน้ำระบบไฟเดินไว้ครบวงจรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ ติดไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้าสามเฟส ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียนนะครับ ก็ใช้น้ำในสระที่ขุดไว้ภายในสวนขนาดใหญ่หนึ่งสระ ขนาดของสระสามไร่ ลึก สิบห้า เมตร น้ำดี น้ำสวยใสสะอาดสีมรกตเลยนะครับ น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาด มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ มีบ้านพักอีกหนึ่งหลังเป็นบ้านพร้อมอยู่ ราคาขายไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ เป็นสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งที่ราคาถูกมากๆเลยนะครับ อีกประมาณ สามสี่ ปี ต้นทุเรียนก็จะให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตขายได้เลย สวนทุเรียนแปลงนี้ ราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้น ไร่ละล้านกว่าบาทอย่างแน่นอนเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนัดชมเข้าดูพื้นที่จริงได้ทุกวันเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายมากเลยนะครับ แยกจากถนนสุขุมวิทเข้ามาก็ประมาณ สองกิโลครึ่ง ก็ถึงสวนทุเรียนของเราแล้วนะครับ ลงจากถนนสุขุมวิทเข้ามาก็เป็นถนนคอนกรีตสาธารณะ ยาวมาถึงสวนทุเรียนของเราเลยนะครับ ด้านหน้าของสวนทุเรียน ด้านหน้าของแปลงที่ดิน ติดถนนคอนกรีตนะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ สองร้อย เมตรเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ